สวัสดีค่ะ พบกับ Watch Update โดยจินนี่ค่ะ Patek Philippe เปิดตัว Aquanaut Luce โฉมใหม่ทันสมัยกว่าเดิม หลังจากที่มีการอัปเกรดนาฬิกาเรือธงอย่าง Nautilus ไปแล้วนะคะ ล่าสุด Patek Philippe ก็ได้จับอีกรุ่นที่มีแฟนๆ เฝ้ารออยู่เยอะไม่แพ้กันอย่าง Aquanaut Luce มาอัปเกรดใหม่ ซึ่งแต่เดิมรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นยอดฮิตที่สาวๆ ทั่วโลกต่างอยากจะจับจองเป็นเจ้าของกันนะคะ โดยมีการเปลี่ยนแปลงเยอะพอสมควรเลยค่ะ เริ่มจากขนาดตัวเรือนที่ขยับไซส์มาเป็นไซส์ 38.8 มิลลิเมตร ดูใหญ่แล้วก็เข้ากับเทรนด์ปัจจุบันมากขึ้น โดยตัวเรือนประดับด้วยเพชร 1.11 กะรัตจำนวน 48 เม็ด ใช้เครื่องควอตซ์รหัส E23-250SC สายยางก็มีการดีไซน์ใหม่ให้โค้งเข้ากับตัวเรือนได้แบบพอดีเป๊ะเลยค่ะ มีมาให้เลือก 3 สีได้แก่สีดำ สีเขียว และสีขาว ส่วนราคาเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ 617,700 บาทค่ะ Tudor เปิดตัว Black Bay Ceramic เที่ยงตรงระดับโครโนมิเตอร์ เป็นการนำเอารุ่นยอดฮิตมาจับแต่งตัวใหม่แบบน่าสนใจจริงๆเลยนะคะสำหรับ Tudor ที่เลือกใช้วัสดุอย่างเซรามิก มาผลิตตัวนาฬิการุ่น iconic ของทางแบรนด์อย่าง Black Bay 41 นั่นเองค่ะ โดยตัวเรือนมาในสีดำด้าน ให้ลุคที่ดูดุดันและก็ลึกลับไปในตัวเลยนะคะสำหรับขอบ bezel ก็ยังใช้เซรามิกที่มีการปัดริ้ว sun ray มาอย่างสวยงาม ส่วนสเปคของตัวเครื่องก็ไม่ธรรมดาเช่นกันค่ะ เพราะใช้เครื่อง In-house รหัส MT5602-1U ที่มีความแม่นยำระดับโครโนมิเตอร์ และที่เด็ดกว่านั้นก็คือมีการตกแต่งพื้นผิวเป็นสีดำด้านนะคะ ตรงนี้นะคะทำให้ดูเข้ากับตัวเรือนได้ดีสุดๆเลยค่ะ มาพร้อมกับสายหนังแบบไฮบริดที่ผสมผสานระหว่างหนังแท้และก็ยางเพื่อเพิ่มความทนทาน และก็มีสายผ้านาโต้สไตล์ Tudor แถมมาให้ด้วยอีกหนึ่งเส้นค่ะ โดยราคาเปิดตัวมาอยู่ที่ 164,300 บาท ใครที่สนใจก็เตรียมซื้อกันได้เลยนะคะ G-Shock ร่วมมือ Budweiser ออกนาฬิการุ่นพิเศษน่าสนใจสุดๆ งานนี้เชื่อได้เลยว่าต้องมีคนมือไม้สั่นอยากได้นาฬิกาเรือนนี้แน่ๆค่ะ เพราะว่าเป็นการร่วมมือกันระหว่างแบรนด์ G-Shock กับแบรนด์ Budweiser ที่เป็นแบรนด์อเมริกันระดับโลกที่มีชื่อเสียงในด้านการผลิตเบียร์นั่นเองค่ะ โดยตัวนาฬิกานะคะจะมาในสีขาวแดงที่เป็นเอกลักษณ์ของทางแบรนด์ พร้อมโลโก้อยู่บนหน้าปัด โดดเด่นด้วยข้อความ King of Beers บ่งบอกความยิ่งใหญ่ของแบรนด์ได้เป็นอย่างดี ตัวสายก็เป็นสีแดงล้วนที่สกรีนโลโก้ Budweiser ไว้อย่างชัดเจนนะคะ ส่วนฝาหลังก็มีโลโก้นกอินทรีที่ดูโดดเด่นมากๆ และที่โดดเด่นที่สุดนะคะ น่าจะเป็นกล่องบรรจุนาฬิกาค่ะ มาในรูปแบบของกระป๋องเบียร์แบบสูงที่อยู่ในกล่องลังกระดาษสีแดงอีกชั้นหนึ่ง ดูน่าสะสมสุดๆไปเลยค่ะ ส่วนราคาเปิดมาที่ 200 ดอลลาร์ และจะวางขายแบบจำกัดจำนวนเท่านั้นค่ะ Seiko Save the Ocean รหัสใหม่ มาพร้อมรอยเท้าเพนกวิน เป็นหนึ่งในคอลเลกชันที่ Sport และน่ารักที่สุดเรือนหนึ่งของ Seiko เลยก็ว่าได้นะคะสำหรับซีรีส์ Save the Ocean สีล่าสุดที่มาในคอนเซปต์ Antarctica โดยส่วนที่เด่นและถูกใจใครหลายๆ คนสุดๆ ก็น่าจะเป็นตรงหน้าปัดลายพื้นน้ำแข็งนี่เองค่ะ ซึ่งมีรอยเท้าของนกเพนกวินฝังอยู่แบบเท่ๆ อยู่บนหน้าปัดสีขาวอมน้ำเงิน ที่สื่อถึงน้ำแข็งที่ลอยอยู่บนมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ โดยตัวนาฬิกาจะมาในรุ่น Monster รหัส SRPG 57K1 ที่มาพร้อมกับตัวเรือนสแตนเลสสตีลและสายเหล็กดูคุมโทนเข้ากับหน้าปัดได้ดี และอีกรุ่นได้แก่ Baby Tuna SRPG 59K1 ที่มาพร้อมกับสายยางสีเทาอ่อน ให้โทนสว่างเข้ากับพื้นผิวของน้ำแข็งได้เป็นอย่างดีค่ะ โดยทั้งสองรุ่นนี้นะคะ ทาง Seiko ก็ตั้งใจจะผลิตออกมาเพื่อต้อนรับฤดูร้อนที่จะมาถึงด้วยนั่นเองค่ะ ใครที่อยากได้นะคะ ก็รอซื้อได้เร็วๆนี้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจในช่วงนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ